มาค่ะพี่น้อง มาฮอดบ้านกะ สิเฮ็ดส้มตำ <laughs> ตำแครอท สิได้ส่วงเนาะสิได้ส่วงเนาะจ้ะ ลมนะคะมื้อนี้มีลมอยู่เวลลิงตัน แล้วก็ช่วงที่อั่น เครื่องบินลงพี่น้องโยกเยกโยกเยกเอ้ยนะคะก็เลยต้องจัดนะจักหน่อยนะคะ จัดแก้เมาเครื่องค่ะ บ่ได้กินโดนเด้นี่รอแบบรอเวลามาตำกินเองนะคะ ตำกินเองถูกใจค่ะถูกใจค่ะ ลมแรงมากวันนี้ มักฝานนะคะ อยากกินแบบ ฝานๆนะคะ ฝานเอาเด้อพี่น้องมันจั่งแซ่บ สับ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 นะคะ อีกจักหน่อยเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้าตำแครอทกับเส้นนะคะเส้นลวกนะคะ นี่เดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะพี่น้องจ้า มาจ้านะคะได้เวลาซิมแล้วนะคะตำแครอทกับขนมเส้นขนมจีนนะคะซึ่งขนมจีนมันนี่ใส่เป็นเส้นนั่น <coughs> เส้นของญี่ปุ่นไหมจ้ะของเจแปนนะว่ามันนี่นะคะตามก็สิมีผักแกมแค่นี้แหละจ้ะมาฮอดบ้านกะ นะแล้วก็จะมีหมูนะคะทอดน้ำปลา ตั้งแต่ โดนแล้วนะคะใส่ช่องฟิตไว้นะคะ อืมพี่น้องค่ะ ขออนุญาตใส่มือเนาะ ขออนุญาตใส่มือนี่แหละจ้ะเบิ่ง อืม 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 <coughs> ไม่แห้ง ส่วงคอพร้อมได้บัดเนี่ย หายเจ็บคอแล้วล่ะพี่น้อง เหลือไอได้บัดเนี่ย นิดหน่อยนะคะเหลือไอนิดหน่อย มาค่ะ อืม แบบ หุงข้าวไว้เด้บ่ทันใจ สุกบ่ทันนะคะ ก็เลยอั่นต้มเส้นนี่ล่ะไว้ดี หมูทอดน้ำปลา อืม แดดร่ม แดดร่มแบบ เย็นสบาย แต่ว่าห่างไปหนาหาดพี่น้อง ลมแห้ง ว่าจะขึ้นไปจอบเห็ด บ่ได้ไป บ่ได้ไปแล้วล่ะฝนมาตกแบบนี้ เห็ดกับเมอร์ซิดเกิดนะคะ อืม ช่วงสิคริสต์มาสปีใหม่เนาะ คริสต์มาสปีใหม่ ลูกสาวหลาสิไปเล่นทางเหนือนะคะ <coughs> พุ่นละ เนเปีย ฮามิลตัน ทารางานะคะ ไปเลาะทางผุนนะคะ เลาะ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  อืม อืม มาค่ะ กินแล้วเราก็สิ <coughs> อันแพ็คนะคะ รื้อกระเป๋าออกมาอันใดที่ ต้อง ต้องซักนะคะ อืม ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็ support กันมาตลอดนะคะ